คุณเอ๋คะ หนูอยากดูดไขมันนะคะ แต่หนูไม่อยากใส่ชุดรัดนะคะ
ดูดไขมันแต่ไม่อยากใส่ชุดรัดไม่ต้องดูดจ้ะการใส่ชุดรัดหลังจากดูดไขมันสำคัญมาก คือพอเราดูดไขมันออกไปแล้วเนี่ยไม่ว่าเธอจะใช้การยกกระชับใดๆที่เขาโฆษณาว่าเลเซอร์ยกกระชับหรือใดๆแต่การใส่ชุดรัดนั้นสำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะยกกระชับแบบใดพร้อมกับการดูดไขมันก็จำเป็นจะต้องใส่ชุดรัดจ้ะชุดรัดเนี่ยมันมีกี่แบบสมมติว่าเธอดูดแค่แขนนะแขนมันจะมีหลายแบบมันจะมีหนึ่งจะเป็นปลอกแขนเธอนึกภาพตามพี่ก่อนนะปลอกเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นเส้นพาดข้างหลังเป็นแถบเนี่ยพาดข้างหลังแล้วก็เป็นอีกแขนหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะใส่ง่ายสุดแบบที่สองก็คือเป็นปลอกอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้มันก็จะพาดตรงนี้มาก็คือจะมีข้างหน้าด้วยแต่ข้อเสียก็คือเธอจะต้องใส่เสื้อแบบคอปีนหรือว่าคอสูงๆเพราะมันจะเห็นอันนี้ดูดขาเนี่ยแต่เธอไม่ดูดน่องเธอก็นึกภาพกางเกงสเตย์แบบวาโก้แบบอะไรเงี้ยที่มันจะเริ่มในเอวแล้วก็คลุมหัวเข่า ประมาณนั้นอันนี้คือก็จะค่อนข้างสบายแต่ถ้าเรามีดูดน่องด้วยเนี่ยชุดรัดมันจะยาวจนถึงข้อเท้าเลยถ้าสมมติว่าเราดูดขาด้วยท้องด้วยชุดรัดก็จะต้องสูงจนถึงใต้อกทีนี้พอสูงจนถึงใต้อกใช่ไหมปัญหามันก็คือตรงนี้มันก็จะม้วนลงดังนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบขึ้นมาแบบมีสายถ้าเราอยากใส่เสื้อในมันก็จะเป็นแค่สายเล็กๆอันนี้แล้วก็อ้อมมาใต้อกแล้วก็เป็นชุดรัดเต็มตัวไปจนถึงคลุมเข่าหรือว่าถ้าเราไม่อยากใส่เสื้อในมันก็คือให้ป้าเขาตัดพร้อมแบบเหมือนกับมีเสื้อในในตัวได้เลยก็จะเป็นซิปหน้ารูดอย่างนี้ฟึบช่วงวันแรกๆก็จะต้องระวังในการถอดใส่นิดหนึ่งทีนี้ระยะเวลาในการใส่เธอจะต้องใส่อย่างน้อย1เดือน1เดือนคือ24ชั่วโมงยกเว้นแค่เวลาอาบน้ำออกกำลังกายก็จะต้องใส่สมมติว่าเราเด็กให้เราใส่1เดือนแต่ถ้าเราเริ่มแบบ35ขึ้นไปถึง45อะไรเงี้ยขอ3เดือนแต่ถ้า45ขึ้นไปอาจจะต้องใส่6เดือนเลยจ้ะแล้วมันเอาใส่ทำไมล่ะหนึ่งก็คือลดอาการบวมชุดรัดเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงดันในเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังก็จะลดอาการสะสมของน้ำเหลืองหรือว่าของเหลวที่เกิดขึ้นหลังจากดูดไขมันทำให้รูปร่างเนี่ยกระชับขึ้นเธอรู้ไหมว่าเวลาเธอใส่ชุดรัดเธอจะไม่ค่อยเจ็บเพราะมันเหมือนข้างในตัวมันมีแผลเนาะจากการดูดไขมันมันกระเพื่อม <laughs> ถ้าใส่ชุดรัดไว้มันก็จะรัดไว้แน่นๆเวลาเดินหรือเวลาที่เราแบบ movement อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเจ็บจ้ะสำคัญที่สุดจากดูดไขมันต้องใส่ชุดรัดนะคะ